เติมถูกเติมไว รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย ต้อง เอ็ม ทู เอ็น เติมเกม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดายและสะดวกมากขึ้น UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ รื่นไหลสบายกระเป๋าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมเปลืองไฟ ไม่อยากเสียค่าเน็ต UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งจะแพงกว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง เท่า แต่สเปคสูงกว่า สาม เท่า ใช้ได้ดีกว่า สบายกว่า ลื่นกว่า แน่นอน ใครสนใจที่อยากจะโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือกรอกโค้ด T T I C C C รีวิวพ่อค้าทุบในเซิร์ฟ Global นะครับเลเวลหกสิบ ตัวละครของผู้เล่นทางบ้านทำไมถึงมีการเล่นพ่อค้าทุบในเซิร์ฟ Global ได้ เพราะว่า แอนิเมชันในอาวุธเงานั้นเท่ากับศูนย์อ่าซึ่งเซิร์ฟ S E A เพิ่งปรับตาม Global นะทราบกันอยู่แล้ว แล้วก็สำคัญเลยคือเซิร์ฟ S E A เนี่ยมันเพิ่งปรับเนาะแล้วเกมเปิดมา สี่ ปีเพิ่งปรับมันก็จะไปมีคนเล่นเนี่ย มันก็น่าจะหาได้ยาก ส่วนเซิร์ฟ Global ครับ เรามารีวิวกันดีกว่า เราพูดถึงเซิร์ฟ S E A เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็จะใช้อาวุธม่วง สาม ชิ้นโล่กับอาวุธแล้วก็ talisman ส่วนที่เหลือเป็นของทอง จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเขาน่ากำลังจะทำไอเทมอยู่นะสำหรับเจ้าของ ไอ ดี นะ เอ เอส พี ดี เนี่ยล่อไปประมาณพันกว่าเซนซึ่งมันล้นแล้วนะ จริงๆ มันทำแค่พันเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอ เก้าร้อย หนึ่งพัน ก็พอแล้วเพราะยังใส่ทาริส เอส พี ดี อยู่เลยกำลังรอเปลี่ยนอยู่นะครับ แล้วก็โล่เนี่ยเป็นโล่เลือดนะ โล่ถ้า เอส พี ดี ตรงนี้เอาออกทาริสตรงนี้ เอส พี ดี หายก็ไปเปลี่ยนเป็นโล่ เอส พี ดี แทนนะได้หมดเลย ซึ่งก็จะใช้งบเยอะหน่อย แต่ก็จะแรงขึ้นเยอะมากนะ ค้อนนี่ก็ใช้ค้อนอะไรก็ได้ที่เป็นค้อนม่วง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แต่ส่วนใหญ่ก็คือบอกให้รอ เจ็ดสิบ เพราะว่า เจ็ดสิบ มันจะใส่การ์ดได้สองใบนะ โอเค มาดูของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ เอส พี ดี เขา หนึ่งพัน กว่าล้นเนาะถามว่าพ่อค้าทุบเล่นสาย crit หรือสายเจาะดีใน global ผมแนะนำเลยให้เล่นสายเจาะนะ เจาะเท่านั้นนะ crit อย่าเพิ่งไปคิด เพราะว่าตัว skill ของพ่อค้าทุบนั้น หรือพ่อค้าเนี่ยมันไม่มี skill ไหนเลยที่ boost ค่า crit นะครับ ฉะนั้นถ้าคุณเล่นสาย crit คุณต้องนอนค่า crit ด้วยตัวคุณเองอ่ะ อืม ด้วยไอเทม ด้วยอาวุธเงานะได้เมื่อกี้อาวุธเงาเนี่ยในเซิร์ฟ global เนี่ยค่า crit หรือการอัพในแต่ละเลเวลในแง่ของจารึกขยายพิมพ์ลายเลเวลพวกเนี้ยมันก็ได้น้อยมากๆ ไม่เหมือนเซิร์ฟ S E A ดังนั้นเนี่ยการดันค่า crit โคตรจะยากถ้าไม่มี skill boost ช่วยนะครับดังนั้นเล่นสายเจาะไปเลย แถมตัว skill ที่ออก auto นั้นก็ออกมาเป็น ค่าเจาะเกราะนะ ออกมาเป็น damage ขาวไม่สามารถติด cri ได้ยังติด cri ไม่ได้ไม่เหมือนเซิร์ฟซีที่ทำออกมาติด cri ได้แล้วเนาะฉะนั้นเล่นสายเจาะไปเลยในตอนนี้นะฮะ แล้วก็ตัว auto อาวุธเงาที่ออก auto mem auto เซนิสตอมเนี่ย จะไม่ถูกออกไปใช้นะ เออโคตรดีนะครับ ก็คือคุณ auto ได้เลย เซนนีไม่หมดก็หลักการก็ตีตีแล้วก็ออกออกออกอย่างเดียว buff ทุกอย่างที่มีเคนซี่อัพรอเอยอ่าอะไร maximize Adrenaline Rush อะไรพวกเนี้ยก็ใช้ใช้ไปให้ไม่หมดอะนะครับเออก็ auto ที่เหลือก็ปล่อยแม่งไหลใส่เกียร์ว่างสายทุบมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ เนี่ยตีอย่างเดียวเนี่ยแค่นั้นเลย มันก็จะ mem เซนิสตอมอัตโนมัตินะครับโคตรดี ไม่มีแอนิเมชันนะครับเซิร์ฟสี่ก๊อปปี้ไปอ่าเซิร์ฟสี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะเนี่ยก็คือเล่นพ่อค้าทุบแค่เลยนะโคตรง่าย พ่อค้าทุบในช่วงแรกเก่งกว่าพ่อค้าธรรมดานะพ่อค้าธรรมดาเนี่ย skill มันไม่มีอยู่แล้ว loom ไม่พอ แต่พอมันเริ่มมาเป็น Whitesmith เนี่ยถ้าเทียบกับพ่อค้าธรรมดาเนี่ยอะถ้าเราสามารถทำค่า haste ลดร่ายได้เยอะๆนะซึ่งมันทำได้ยากนะต้องบอกก่อนนะเซิร์ฟ global นะคุณไม่ใช้ทาริส haste ลดร่ายหรือใช้โล่ลดร่ายอ่ะอาจจะไม่สามารถทำลดร่ายได้เลยนะเออก็คือพอมันเป็น Whitesmith เนี่ยมันจะมีพวกท่า Savage Slash Meltdown นู่นนี่นั่น หรือว่าจะเป็น Card Termination อะไรก็ดีเนี่ย มันมี skill ที่ให้ใช้เยอะขึ้นนะ เออแต่ถ้าในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ย อันนี้ถือว่ากลางเกมแล้วนะ มันก็ยังเล่นพ่อค้าทุบ แล้วพ่อค้าทุบน่าจะเล่นได้ดีกว่าพ่อค้าสายปกติด้วยซ้ำเพราะว่ามันตีรัวๆนะ เน้นออก mem เน้นออกอะไรก็มีให้เลือกเยอะกว่านะครับ แต่ตอนหลังๆเนี่ยผมก็พ่อค้าสาย skill ก็อาจจะเริ่มกลับมาและเล่นง่ายขึ้น และยิ่งตอนคลาสสุดท้ายคลาสที่สามเนี่ย ซึ่งยังไม่เข้าในเซิร์ฟ global นะ มันก็จะมีวางป้งวางป้อมแล้วเนาะเออก็ว่ากันไปแล้วกัน แต่ทีเนี้ยพ่อค้าทุบก็เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเล่นง่ายมากนะแอนิเมชันดีไม่เสียเซนนีด้วย น่าเล่นเลยแหละนะครับ ออกเซนี storm รัวๆ โดยที่ไม่ต้องยกมือไม่ต้องกด skill นะเหมือนกับสายปกติ ทีเนี้ยถ้าไปวัดกันกับสายทุบอ่าที่เป็นคู่แข่งเลยนะครับ นั่นก็คืออาชีพเบะดุบอ่าเบะดุบถามว่า อันไหนน่าเล่นกว่ากันนะพอพระทุบถ้าให้เลือกจริงๆใน tier สูงกว่าเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าพระทุบนะ เพราะว่าพระทุบเนี่ยมันมีค่า survivability ที่ดีกว่าเนาะเอออย่างแน่นอนนะ เรารู้กันอยู่แล้วนะ skill Expertio ของมันเนี่ยค่อนข้างจะโกง โอ พี ทีเดียวเชียวที่ทำให้พระทุบมันอยู่รอดตลอดเวลาแช่อะไรก็ได้ ตีตีไปเดี๋ยวมันก็เลือดเต็มนะ เออแต่ถ้าวัดในแง่ของ damage ล่ะแล้วถ้า damage ล่ะว่า damage พอๆกันนะ damage น่าจะพอๆกันนะครับพระทุบอาจจะ แพ้หรืออาจจะชนะเนี่ยผมว่าแล้วแต่เลยเพราะว่า global ตัว damage หรือตัว skill มันไม่ได้เยอะขนาดหลากหลายเหมือนเซิร์ฟ ซี ที่มันไปไกลแล้วนะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ประมาณนี้แหละ ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกไม่ทิ้งเป็นทุ่ง คือพ่อค้าทุบอ่ะมันก็จะมีตัว Zeni Storm กับ Memonize มันออก auto ได้โดยที่ไม่เสียแอนิเมชันส่วนพระทุบเองก็มีเหมือนกัน นั่นก็คือ skill ที่ชื่อว่า Sacred Hammer ใช่ไหม Sacred Hammer เนี่ยแรงเหมือนกันแรงมากนะผมลองแล้วโคตรแรงเลยนะครับโป้กป้าโป้กป้าทีนะครับเป็น damage ของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็พอๆเข้าคาทุบนะ Zeni Storm มันออกแนวออกเน้นถี่ แต่พระทุบมันจะมีในเรื่องของตัวอย่างที่บอก sup party ได้ดีกว่าใน คิว X p e r c i o แถม ตัวกอเลียก็สามารถ boost ค่า cri ได้ง่ายกว่า ถ้าใครอยากจะเล่นสาย cri นะครับอืมผมให้พอๆกันเลยนะ อยู่ที่ชอบเลย ถ้าอยาก sup party ได้อยากมีชุบด้วย ก็เล่น พระทุบนะ แต่ถ้าอยาก boost ในแง่ของตัว damage ขนาดในแง่ของตัว Weapon Perfection ก็เล่นพ่อค้าทุบนะ เออ มันต้องไปวัดกันที่คลาสสามถ้ามาแค่ class high class อะผมว่าไม่ทิ้งกันเท่าไหร่หรอก เล่นได้หมดแหละนะ เล่นอะไรก็ได้ อยากที่อยากเล่นอะไรก็เล่น ถ้าชอบไหนก็เล่น ถ้าผมเลือกผมเล่นอะไรเหรอ เลือกไม่ถูกกันนะพ่อค้าทุบพระทุบมันเป็นอะไรที่ใหม่ทั้งคู่ในแง่ของผู้เล่นเซิร์ฟซีนะใช่ไหมเราเล่นเซิร์ฟซีมาสามสี่ปีอะไอสายนี้มันไม่มีใครเล่นอยู่แล้วอะ มันโดนลืมอะแต่ถ้าเล่น global มันเป็นสายที่แม่งกลับมา มันเป็นสายที่มีบทบาทเลยแหละ ใน global อะนะรีวิวจบแล้ว เล่นง่ายมาก อัพ skill ติดตัวทั้งหมดที่มี อัพ Memonize ให้เต็ม อัพ เอ่อ Zeni Storm เมื่ออัพได้อัพให้เต็มจบแล้ว แล้วก็อัพ skill ที่เพิ่ม damage การใช้เซนีให้แรงขึ้นโอเคหุ่นตีเบิลเนี่ยฮะ เวลาฟาร์มก็อย่างนี้เลยนะครับพ่อค้าทุบเนี่ยผมฟาร์มมาฟาร์มให้ดูเฉย เซนีไม่ลดนะ ห้าสิบเอ็ด เอ็ม รัวๆ ยาวๆ นี่ ปล่อย Zeni Storm นะ auto นะฮะ อืม เห็นปะแค่นี้เลย ห้าสิบเอ็ด เอ็ม นะครับ ฟาร์ม เซนีไม่ลด ใครอยากเล่นพ่อค้าทุบก็ไปเล่นเซิร์ฟ global เล่นได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเค คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ยังมีคลิปดีๆ จากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ